สบายดีป่าลุง นี่ก็พ้อกับช่องบ่าวลาวพาเพลินเนาะ เปิดภาพมาก็เป็นเวลาอยู่ในครัวเนาะ
สบายดีพี่น้อง กำลังสับหมู ผัดกะเพรา ให้ลูกสาวลงมือ ผัด บ่แม่นว่าผัด สิสอนลูกสาวผัดมัน
สวัสดีป่าลุงไว้
อีหยัง อีหยัง
ทู
ทุ แล้วหมักไม่ดี
ทู
กินได้กินม่วงนะ
บ๊ายบาย กำลังผัดกะเพราให้ป่าลุง ใส่พริกกับกระเทียมลงมาคั่วค่ะ
เบิ่งเด้อคนผัด สอนลูกสาวไอ้ เฮ็ดกับข้าวไทยอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เป็นเพื่อสิได้เฮ็ดกินเองเนาะ ยังอะนะ
หมูใส่หมูลงไปเลย ปรุงเนาะป่าลุงใส่ผงนัว รสดีเนาะ
ใส่หลายได้เด้อ จังหน่อย ใส่หลายหลาย
ใส่ ซีอิ๊ว น้ำมันหอย
เทลงมาโลดมันสิเบิดเลย อ่า โอเค
ใส่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำ
ดำ
พอต้องสลาย ใส่ถั่วฝักยาวนะพี่น้อง ใบกะเพราเผาใส่เด้อ
ต่อ
ใส่น้ำจังหน่อยพี่น้อง <coughs> ประมาณนี้แหละ ผัดกะเพราบ้านเฮา
น้ำปลาเนาะ
ใส่อีกจังหน่อย เออ <coughs> จามเลยแสดงว่ามันสิแซ่บบ่จัก นี่แหละผัดกะเพราหน้าตาที่เป็นประมาณนี้ ซีมึงดูอะไรวัน บวงซีมึงดู พอดีบ่ ขาดเรืออีหยัง แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บ เอาไผ่กะเพราใส่บัดนี้ พอ
ใส่ใบกะเพรา
ได้แล้วบ่ ได้แล้ว
อืม
พอแล้วใบกะเพรานั่นเอาลงมาหนักเลยพอแล้วเรียบร้อยพี่น้องมันหอดเลย ผัดกะเพราสีมือลูกสาวได้นี่ ครั้งแรกเนาะที่ให้ลูกสาวผลผัด ก็บอกว่าให้ใส่หั่นใส่นี่แหละ ฝึกไว้สิได้เฮ็ดกินเป็น เวลาแม่บ่อยู่ก็สิได้เฮ็ดกินเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ฝึกพาเจ้าของได้ แม่นบ่ล่ะตะวัน แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไข่เจียว ผัดกะเพรา เจียวแมงดา ในกระปุกนะเนาะ เจียวบองแมงดา มาจากธาตุพนม ซื้อมาแต่หึงเลย แต่ว่าเสียงดังใส่ลุงเอ้ยกระตุนจ้ะนะ โคตรอะไร ไข่
มาทำลูกนะ
คอยหักกระเปิดเอาใหม่
เมื่อกี้เขาเจ้าเขาไข่ใช่ป่ะ สบายดีพี่น้อง เขาแรงน้ำกันเด้อ เอฟซีป่าลุงอ้ำ
โตแล้วว่าผ้าห่อ
อืม
บ่ได้ไปเอาตักข้าวใส่ถ้วยหน่อยเนาะเอาบวงหน่อยมาเปาะเปาะมันจากนั้น
อืม
ไปเอาก่อน
คือน้ำปลากับบใส่ถ้วยมาต่างหาก
โอ้ยเทแล้วไปกิน
บ่ได้อุ่นข้าวเหนียวบ่เนี่ย กินกับข้าวไทยอีกหนึ่งมื้อ แม่นอันเดียวกันบ่
ฮะ เจียวบองแมงดานี่เจียวปลาร้าสุก เจียวเดียวกันใช่ เจียวบองสุกอันนี้ใส่แมงดาอันนี้บ่ได้ใส่แมงดาเอา
ใส่ยังไง ยาวแท้สะอมสะบ่หรือหยัง ก้านพี่จัง
ค่ะ ไปหูดนะที่ซื้อมาหมดแล้ว ไม่หนึ่ง เราให้มันเลย
อืมอืม ฮ้อนบ่ เอาฮ้อนบ่
ไข่ไข่ห่านใส่ไข่ มันบ่อยากอาหารอยากเน่า
ไข่มา
เอาก็ไข่เขาซื้อเมื่อน่ะเด้ แปะน่ะ มาแต่ใส่ ซื้ออยู่เซโน ไม่จะกินเบิด เดี๋ยวเราจะจักหลายว่ะ กินของหมูเบิดหลายเลยนะ เอออืม
อืม อืม
เปิดแล้ว จะก็กดตัวนั้นเลื่อนไปกดตัวหมอนนั่นดีเออ
เอามาลอง อืม อืม
ฝนตกนะนี่แห้งบ่ได้จักยาน ได้ลงไปใส่รถเด็ดน้ำขี้ตมเด็กหน่อย
อืม
โอ้ จิ้วกันบาด
อ่ะประเด็กน้อยเทำไม
บักโน่พยานนาคทั้งหมูพยานนาค เห็นกันในว่าวะละ ว่าภาษาทุกคนแล้ว หมอเดี๋ยวว่าบ่เป็นมันก็บ่เป็น
อืม
เอาหมด เนี่ย
มอดขึ้นไล่
หึ
มันเป็นมอด
บ่นะบอกเขาหอด หมอดได้เขาหอดสื่อมา เมื่อเมื่อนะ ทำเป็นตัวซีไว้เช้าเขาเจ้าไปซี เพื่อน
นี่มัน
อือฮะ เลือกเอาให้ไปซีเถอะ แต่นั่นมือมือเขา
เห็นยังไหม กินหนังเปล่า
ตกใจเลย นี่แต่ว่าดูโทรศัพท์เนาะ อืม
เฮ้ยแม่ไม่ได้ให้เจ้าแม่ไม่ได้บอก
เอาแต่นั่นแหละ โอ้ยแม่ไว้บอกยัง
เอาเลย เอามามามา
บอกเถอะ
นี่นี่แม่งยังนี่มึงดูนี่
ร้านป้าลุงขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดมากระดิ่งเด้อ
อืม
แค่หน่อย
ป้าลุงเอาไว้กันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดี
บายบายคุณเร็วๆบายบาย เออบายบาย บายดีพี่น้อง